ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่เอ่อที่ไหนนะเนี่ย Stockton Ferry นะคะ ด้านหลังเนี้ยเป็น Ferry Port เอาเอาเรือลงตรงนี้กัน มาดู Staff only. Winter ice road closed at your own risk. นี่คร่าวๆ เราจะล่องแม่น้ำกันทุกคน Town of Stockton ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ แค่ว่านะคะ เราก็จะตามแม่น้ำไปเรื่อย จะค้างสองคืน แล้วก็หวังว่าวันที่สามเราจะไปหยุดกันที่จำไม่ได้อะว่าจอดรถไว้อีกที่หนึ่งที่ไหน คือเราไปจอดรถไว้ที่จุดจบแล้วนะคะ แล้วก็ขับกลับมาที่นี่ เพื่อที่จะมาปล่อยเรือของเราแล้วก็จะตามแม่น้ำไป เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโอ้เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวไปโหลดของก่อน แล้วเจอกันในเรือค่ะ บ๊ายบาย ตอนนี้เราอยู่กันในเรือแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่แม่น้ำอะไรนะ
เอ่อแม่น้ำ Assiniboine ครับ
Assiniboine นะคะ เดี๋ยวเราจะมาล่องเรือกันคานูนะคะ canoe trip แต่ว่าเราไม่มีคานูนะคะ เราก็เลยเอาเรือมา ก็เดี๋ยวเราจะล่องเรือกันสามวันนะทุกคน แล้วก็จะหยุดพักตั้งแคมป์ตามเขาเรียกว่าอะไรอะชายฝั่งของแม่น้ำเหรอ
หืม
จะ
Bank?
the bank yeah ภาษาไทยชายฝั่ง no
อืม
ประมาณนั้นนะคะ แล้วเราจะแพะแวะพักตั้งแคมป์ชายฝั่ง เดี๋ยวเราจะปล่อยให้น้ำเนี่ยพัดเราไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็บวกกับ paddle ไปด้วย แล้วก็อาจจะฟ้ามืดนะคะ ค่อยหาจุดตั้งแคมป์ จะอยู่ในนี้สามวันนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศธรรมชาติของแม่น้ำ Assiniboine
Wow, look how fast it went going.
อือฮึ
Ooh. Paddle, paddle, paddle. Yeah. Yeah. Yeah.
Woo!
Woo!
A little,
Down?
a little bumpy.
Fuck yeah! Speed boost!
Mm-hmm.
Okay.
Jeez. Go, go left, go right, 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 sorry. There we go. Yeah. You. There we go. Speed boost. Down they're gapping us.
<laughs>
Well, I'm I'm just trying to keep this fucking thing straight while Elena paddles.
<laughs>
She has only one direction, and it's right.
โอเคทุกคน เราก็พายเรือมา ตอนนี้คิดว่าเรามาถึงตรง อ่า อะไรนะ Spruce Sprucewood Park นะคะ Sand Spirit Spirit Sand ที่เรามากัน the week before ตอนนี้เราพายเรือกันมาถึงที่นี่แล้วทุกคน ว้าว ตอนนี้น่าจะประมาณเลยเที่ยงแล้วนะคะ เห็นไหม Sand Hill over there ไปกันต่อเลยนะคะวันนี้ไปเรื่อยๆ เราได้อะไรกินเที่ยงคะวันนี้
ข้าวจี่
ไหนข้าวจี่กับอะไรเอ่ย
หมูทอด
หมูทอด
หมดแล้ว
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บนะครับ โอเค ไปกันต่อเลยนะคะ เดี๋ยวเราน่าจะไปเรื่อยๆเนาะ จนฟ้ามืดแล้วค่อยหาที่ตั้งแคมป์กันใช่ไหม
ครับผม
นะครับ โอเค เจอกันครับ
Oh, when you get out to the, uh, we're not moving. Moving boat.
ผ่านมาแล้วกี่ชั่วโมงไม่รู้ ระยะทางน่าจะประมาณกี่กิโล ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ แต่ว่าคิดว่าทั้งหมดที่เราจะทำกันทั้งหมดสามวันก็น่าจะประมาณร้อยกิโลนะคะ ใช่ไหมพี่
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบกิโลนะคะฮู้ This might be a little shallow here on my side.
หืม
Might be a little bit of shallow here on my side. Maybe not. Be rock. Nothing. Good.
Maybe we can have this for dinner. Oh, oh, it, it's trying to fight me. Won't let me open.
Huh?
โอ้ใหญ่มากโคนใหญ่มาก โอ้
No, you don't need to paddle.
โอเค
Uh, almost.
Mm.
Ooh, that two-stroke smell, baby.
Eh?
The gas.
Oh,
<laughs>
pretty gassy.
Oh, a little gassy, yeah. Nothing bad, but as long as I don't see any drips. Oh, getting deep. Oh, oh.
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะออกจากเมื่อกี้หยุดพักกันนะคะแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวไปกันต่อ เดี๋ยวต่อไปนี้เราจะหาที่ตั้งแคมป์แล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ห้าโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเรื่อยๆอีกสักนิดนึงพระอาทิตย์น่าจะตกประมาณสามสี่ทุ่มนะคะ เพราะฉะนั้นมีเวลาอยู่นะ ก็เดี๋ยวจะเริ่มไปหาที่ตั้งแคมป์กันแล้วนะคะทุกคน แถวนี้หอยเยอะมากอะหอยที่เอาให้ดูนะ เยอะมากเลยแต่ว่าไม่กล้ากินอะ
หืม
หอยอะเยอะมากแต่ไม่กล้ากินตัวใหญ่ด้วยแต่มันดู
อ๋อ
มันดูน่าอร่อยมากนะแต่ไม่กล้ากินอะเพราะว่าไม่รู้ว่ามันกินอะไรในแม่น้ำเนี่ย
เออนั่นแหละ
ถ้ามันเป็นน้ำทะเลอะไรเงี้ยก็ก็อาจจะอีกเรื่องนึงเนาะ
อืม
เราก็ไม่มั่นใจว่าน้ำตรงนี้สะอาดแค่ไหนนะคะ แต่ว่าที่ประเทศไทยก็กินกันนะเบบที่ทุกอย่างเลยหอยอะไรเงี้ยไม่เคยมีปัญหาอะไร แต่ว่าไม่เสี่ยงดีกว่านะครับ ไม่รู้ว่าประกันคุ้มครองหรือเปล่านะไม่ไม่เสี่ยงแล้วกัน
อืม
สี่ชั่วโมงผ่านไป เรายังไม่ถึงที่ตั้งแคมป์กันเลยนะคะ น้ำก็ตื้น ลมก็พัดเรากลับไปฝั่งโน้น ตอนนี้จินนี่ก็คือ <laughs> เดินลากเรือนะทุกคน โอ้ยน้ำมันน้ำมันลึก เอ้ย น้ำมันตื้นมากแล้วก็ เหนื่อยอะค่ะ พายไปไม่ไปเลย พายยังไงก็ไม่ไป น้ำมันตื้นมากแล้วก็ลมก็พัดทุกคน เรือมันก็หนักอะ เรือมันแหวกด้วย เราก็เลยไม่ค่อยไปค่ะตอนนี้ จิมมี่ก็คือ เดิน เดินเอาละกัน ลากเรือไปเลยนะครับ เก่งมากค่ะพี่ ไม่แน่ว่าจะถึงที่ตั้งแคมป์ตอนไหนนะคะ เพราะว่า บอกว่า ถึงไฮเวย์เนาะ เราก็ถึงไฮเวย์แล้วนะคะ ถนนข้างบนเป็นถนนแต่ว่า เหมือนจะมีจุดหมายนะ ว่าจะให้ไปถึงสะพานหรืออะไรสักอย่างนี่แหละก่อน แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่เห็นวี่แววของสะพานเลยนะคะทุกคน ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆแล้วกัน วันแรกเองนะคะ ยังเหนื่อยขนาดเนี้ย ตอนนี้เริ่มเจ็บไหล่ไปหมดละ เจ็บไหล่เจ็บแขนเพราะว่ามันพายตลอดอะ สี่ชั่วโมงแล้ว เราต้องพายตลอดด้วยเพราะว่าเพื่อนอีกสองคนเขามีคานูใช่ไหมคะ แล้วคานูมันไปเร็วมาก เราพยายามจะไม่อยากให้มันหายออกจากกันไง พยายามจะแบบว่า catch up ตามให้ทัน ก็เลย ก็เลยต้องพยายามพายนะคะ ถ้าเกิดว่าหยุดนิ่งอะก็คือหายไม่ทันแน่นอน ก็ต้องพายตลอด ก็คือไม่ได้พักเลย แขนล้าไปหมดแล้ว จิมมี่ก็เลยได้ลงไปลากเรืออย่างที่เห็นนะคะ
Gotta get out.
ต้องลงแล้วเนี่ย โอเค
Sand.
ได้เวลาเดินครับ ตื้นมากดูสิทุกคน เนี่ยเห็นปะไปเดินตามจิมมี่ไปครับ มีคนอยู่ข้างหน้าเหรอ มีเรือเหรอ What is that, a pump? อ๋อ It's like, are we there yet?
Oh. Mm-hmm.
<laughs>
Where, no, I don't think so. But the, I'm gonna say where the left is a dead end.
Your memory is absolutely suing us. <laughs> Like,
<laughs>
Ah,
In what way?
It's not. We're still making tracks.
Well, like Elena said, we haven't gone off the river.
<laughs>
that might be the farm.
you have lied multiple times.
When?
Three or four bends in here.
Well, it's around the bend. Doesn't this one or the next one or
No, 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 no.
They,
You didn't.
they didn't say which one, eh?
You said three or four more.
You didn't say how many bends.
Well,
Yeah.
did I say as soon as we get around this bend, we will see the North South Highway? I remember saying that.
No, you said it's gonna be
Like, oh,
uh four more bends.
it's just around the river. It's just around the bend.
<laughs>
So
See,
And he said it's
the bend is a relative term.
four.
The bend.
Yeah, but I wasn't talking about the four in front of us.
He didn't say which bend.
I was talking about the four before the bridge.
<laughs> Two more days, people! <laughs>
Tell you why.
Got me. Got me.
Oh, babe, big rock. Big rock.
Oh, stick, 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 stick.
Yeah.
No, we, we seen it. I just... Ooh. What are you doing? Yeah, when we get to camp, you know, it's really, when we finally stop, it's so fucking nice.
I know.
You know where?
<gasps> We <laughs>
Hey.
Woohoo!
Mm-hmm.
I see the bridge.
Yep. Good.
I see the bridge.
Two fifty-nine.
Oh, finally. ตอนนี้
I don't know how far past. I think they're gonna start looking for campsites once we're past here, so.
I know. There's them right there. Thing. This might be them.
You know, it's other people.
No. Well, ตอนนี้กี่โมงนะ Probably สองทุ่มนะคะ น่าจะประมาณสองทุ่ม
Yeah.
เรามากันตั้งแต่สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงนะทุกคน สิบเอ็ดโมง ตอนนี้สองทุ่มแล้ว เรามาถึงจุดหมายการตั้งแคมป์ของเราแล้ว <gasps> ดีใจมาก
ยังไม่ถึงจุดหมายแค่
เพราะว่า
ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มหา โอ้โอ้นี่อะ
ฮะ
เป็น officer เปล่า
เหรอ
โอ้ ดูหลายคนนะวะ
Yeah.
ตกปลาแล้วกัน
อ๋อ ทุกคนเราถึงสะพานแล้วนะคะ เราจะ อ่า อาจจะข้ามสะพานไป ลอดสะพานไปอีกสักนิดนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะดูว่าตั้งแคมป์ตรงไหนดีนะคะ ตั้งแคมป์ตรงไหนได้ดีนะคะ แต่อย่างน้อยก็เห็นสะพานแล้วทุกคน ความเหนื่อยเริ่มจะหายไป หรือเปล่านะ
อืม
<laughs> อย่างน้อยก็ยิ้มได้นะครับ อย่างน้อยก็ยิ้มได้ <laughs> Finally.
คนเยอะมาก
Or two full days on the lake just putting around, and me and Sean went all fucking day, and I maybe burnt half a tank, so
Oh, nice.
I know fuel wise it's, it's pretty good.
Like half of one of these? Oh yeah.
Yeah, ten, ten liters. It is
Nice.
pretty good that way, and I owe her nothing.
That's it.
Longest fucking bend ever.
I have a carabiner on my fishing pole. Oh, we could be good right here if you want to get in.
Back is so hurt.
It's too deep there, I can step down to it.
What you doing here?
Sean stand.
Down go. Down go.
เจมี่มึงอะ
Ten days.
โอ้โอ้โอ้มันมา
Wow! Oh, that was a good one.
เออ
Ugh. God damn.
Okay, so where are we camping?
I don't know. Where wherever we find a spot that's kind of like, I want to be a little bit out of the wind, but I don't know.
Yeah. Okay.
They're gonna can't be too choosy right now.
อือฮึวันที่หนึ่งถึงที่ตั้งแคมป์กันแล้วนะคะ
That was just last
เราจะมา set
No, it was
up
Yeah,
กันตรงนี้
no, not on Friday.
by the river bank.
Saturday.
You sure this not
You're right. That's it. Yeah. Facing right there.
She's saying, and then we take it down.
No, I said I'm, I, I said I'm not gonna peg it down now. I don't really care right now. I'm just gonna see where the smoke goes first. นี่ไงวะ
That way.
That was a
โอเคทุกคนดินเนอร์ของเรานะ คะก็จะเสร็จแล้วนะ
pretty long day.
Ideally, the pee after the after would be good.
วันนี้เรา มีข้าวจี่เราทำมา
Pardon? Ideally, the puke after the pee would be good.
um, deer sausage นะคะ เป็น homemade deer sausage แล้ว
Or the puke before the pee.
Yeah.
ก็มี
Yeah. Why, why do you want to puke?
มาม่า noodle คนเอเชียจะขาด noodle ได้ไงใช่ไหมคะ
ยัง
ก็เดี๋ยวน่าจะพร้อมกินแล้วนะคะ เดี๋ยวจะตักใส่จานแล้วก็ใส่เครื่องปรุงเลย เสร็จแล้วดินเนอร์ของเรา easy day one complete ค่ะ เฮ้ย
Fuck it.